สวัสดีครับ มื้อนี้มาเอาบักส้มโอ ไปกินนะครับ ดกหลายครับ ดกจนลากดินครับ โอ้ยสูงหลายครับ ตั้งแต่เสียวถึงเนาะบัดนี้เนาะ ออกก่อน โอ้ยอยู่สูงหลาย อยู่สูงหลายครับ ได้แล้ว เอามานี่ก่อนครับ เบิ่งนะครับอยู่สูงหลาย อยู่กับยอดหญ้า ได้แล้วครับ สมบูรณ์ท้องดีเลยนะครับ